จ้าพี่น้อง มื้อนี้พามากู้หอม มากู้หอมสวนเก่า สวนเก่านะคะ สวนเก่าทีมงานกับหมู่เก่าๆ นะเดิมๆมาอีกแล้วพี่น้อง
ขาย
หอมนานี่ปลูกโดนปานใดนี่หอมนานี่
เดือนกว่า
เดือนกว่า หอมแดงพี่น้องกำลังคั่นสมแซ่บซ้ำนี่ กัด กินกับป่นปลา
เอาถ่ายรูปแล้ว
เอาแล้วเด้อเออเอ๊บเอา เอาแล้วเอาแล้วทีมงานเก่าคุณน่ะยิ้มพะแว่ใส่กล้อง เอากางเกงขาดดากปะนะท่าน <laughs> ทีมงานเก่าปีใดกับหมู่เก่า <laughs>
เล่นนั่นล่ะ
แต่ว่าหอมหนานี่มันสิหัวบ่ใหญ่ปานหนานั่นเนาะไอ้หำเนาะ
แม่น
หน้านี่มันเป็นอันหน้าฝนเนาะ
อายุหน่อย
อายุมันหน่อยก็หลายปานใดอายุมัน ถ้าแม่นคนก็แม่นไม่ใช่ต่อตัวนี้หัวน้อยๆแข็งๆนี่ ลงหัวโอ้ย
ปลูกอ่อนแน่อ่อนแน่จังซี่แล้วมากมาก
อันนี้คือขอขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อจ้านี่จังทาย
ขอแรงไหนนอกนะ
ขออนุญาตแล้วอย่าปาก <laughs> อย่าปาก
อายุถามว่าขอตอนไหน
ขออนุญาตเพิ่นแล้วจังทาย เบิ่งนะพี่น้อง หน่อยแต่ว่าแน่นในเนาะค่ะเนาะตีพญาพี่นี่คือเก่าเหรอพี่น้อง เบิ่งนี่ โชคดีจังได้มาถ่ายคลิป
เอาแม่นหยังมาทั้งอย่างทั้งนี่เออสินค้า
ลงทง มื้อนี้ สินค้า
คนงานเก่าคนงานหมู่นี่แหละหมู่ขายผักออกผักบ่ออกนี่แหละ
รายได้
เออว่าแต่เด็ดตนแต่คนงานเก่าคนงานหมูขายผักบ่ออกผักหลายพี่น้องเต็มตารางเฮียนอยู่ยังหมูเก่าบ่ทันได้หมดหมูใหม่เข้ามาอีกแล้วแต่ว่าหอมสิเป็นค่าเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
มันยากนะมันเดียวนั่นละ
ยากนำโควิด
มันบ่เป็นค่าดอกกูบ่ขาย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกันเด้อ
เอากูหอมใส่กันเด้อพี่น้อง
ลูกเขยเออลูกลูกชายเพิ่นก็ยังเด้อ
อืม ยังโสด
ลูกชายยังโสด ที่บ่ต้องเว้าฮอด
สองร้อยไร่
สองร้อยไร่
เที่ยวมาเต้ เรียกไร่แบบนี้ มันก็สิย่านใจอยู่แล้วได้ยินว่าซั่น มึงเจ้าของไรมึงเจ้าของไร
เจ้าของไร่ก็เก่งแดงใจไว้นั่นล่ะนำคุ้มคนงานอยู่
เจ้าของไรเจ้าของสวน
ลอตเตอรี่ก็ลงมาขายฮอดให้หมู่หดผักเฮ็ดสวนหั่นนี่ พุ่นน่ะโตดีก็กำลังลงมาพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่งบ่
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองกำลังลงมา บรรยากาศ มื้อนั้นคั้นส้มผักอัน ผักอันนี้อันเนี่ยต่อไอ้เพ่นเอาไปให้คั้นแซ่บแซ่บเอาไว้ให้นะ ตอน
เชื่อไหมไอ้ติว เฮ็ดเกาะยันบ่ได้แล้วเก็บของไว้เดี๋ยวดิ
ผักเสี้ยนน่ะ
เก็บเอาเก็บเอา
เอ้ยสิเก็บเอาผักเสี้ยนไปคั้นส้มติพี่น้องบัดนี้มาเด้อมาเก็บผักเสี้ยนนำกันเด้อจ้า
เปลี่ยนผักผมไปลวก
ผักเสี้ยน
ก็เสียนกำลังงาม
ผักหอมไร้สารผักเสี้ยนไร้สารเด้อพี่น้องเอ้ยผู้น่ะตัวดีก็กำลังลงมาผู้ใดอยากได้ตัวใดผู้น่ะพายลอตเตอรี่ลงมาขายฮอดให้หมู่เฮ็ดผัก ให้หมู่กู้หอมพุ่น <laughs> เออ
ให้ขึ้นเลขแดงใจวายอยู่เรียกพากันซื้อลอตเตอรี่
<laughs> ลอตเตอรี่ลงมาขายหอมหมู่กู้หอมค่าแรงนี่สิบ่ได้เมียบ้าน <laughs> ค่าแรงนี่สิป้อมเอา เอาตัวดี
อันเอาบ่ดีไว้เราบ่อยู่ซื้อ โอ้โหรางวัลที่หนึ่งขย่าง
บรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ โดนแล้วว่าได้มาถ่ายบรรยากาศแบบนี้
โอ้ทำไมมีตัวเยอะจ้ะ
หายากขายของ อุ้ยผักบุ้งไร้สารก็มีด้วยนั่นน่ะผักบุ้งไร้สารนะคะ
โอ้ยเนี่ยหนังยางขาด เอามาลาสอง
วันนี้ผักเกษตรไอ้ฮัมอุ้ยผักเกษตรอ่อน กินกับตำบักหุ่งเนาะนี่เนาะ
โอ้
อ๋อผักเกษตร
เจ๊จ่ายค่าแรงคนละคนจังสิได้มีเงิน
พุ่นน่ะเขาเพิ่นเขางามงาม
เพิ่นจงแตหลานเพิ่นไว้นั่นน่ะ
<laughs>
บ่ครับผมมัน
ว่าจ้าว่าจ้า
เงี้ยบ่ออกบ่ได้เงินจักเทื่อ
บอตี้จ้ะ <laughs> ตัวดีเพิ่นเอาตัวดีมา
มันบ่จะเถือวันที่หนึ่งมันสิคิดกัน เห็นเขาเข้ามาแต่ถือ
แม่นฟ้ากันแล้วเนาะ
<laughs> ถือแล้วยากโลดบ่
ไปหาซื้อ
เงินอาถรรพ์
ฟ้ากัน
ผู้ใดถือก็ยากรถ
คลิปนี้ก็เอาคลิปสั้นๆ
เป็นเงินแล้วเป็นแนวใหม่เนาะ
บรรยากาศ บรรยากาศท้องไร่ท้องนามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
เจ้าไปเลย
ย
คือข่อยว่าล่ะ